สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อลุงแม่ป้า อาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะ มื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาเข้าสวนเนาะ มาหดน้ำผักพี่น้องเนาะ นี่ล่ะผักรุ่นนี้กะใกล้สิตัดได้แล้วเนาะพี่น้อง กะสิประมาณวันพุธหน้าเนาะ กะสิตัดได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะสำหรับเรื่องราวในมื้อนี้เนาะ ที่สาวบัวสิมาถ่ายทอดสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ หรือว่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังก็คือวิธีการหดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับผักสลัดเนาะ ผักสลัดนี่เป็นพืชผักที่มักแสงแดด แต่ว่าบ่มักความร้อนเนาะพี่น้องเนาะ มักน้ำแต่ว่าบ่มักแฉะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเว้าง่ายๆก็คือว่าเวลาเฮาหดน้ำเนาะ เฮาก็สังเกตอยู่ที่ต้นเอาเนาะพี่น้อง ถ้าต้นเขายังน้อยเฮาก็บ่ต้องหดหลายเนาะ แต่ว่าถ้าต้นเขาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะ น้ำเฮาก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าง่ายๆคือว่าน้ำต้องสม่ำเสมอเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าน้ำบ่สม่ำเสมอนี่สิเฮ็ดให้ผักเฮาขมเนาะพี่น้อง อันนี้สำคัญเนาะ เพราะว่าหลายๆคนเคยบอกว่าปลูกผักแล้วผักขมเนาะ เกิดจากหยังเนาะพี่น้อง ผักขมนี่มีหลายแบบพี่น้องเนาะ ผักขมนี่คือบางทีผักแก่นเนาะพี่น้อง ผักแก่น ผักขาดน้ำเนาะ อันนี้สิเฮ็ดให้ขมเนาะ อันนี้ถือว่าสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้คือเป็นผักที่มันใหญ่แล้วเนาะ สาวบัวกะสิหดน้ำหลายแหน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งแปลงนี้ สำหรับแปลงนี้เนาะพี่น้อง อันนี้กำลังปลูกประมาณอาทิตย์กว่าๆเนาะพี่น้อง นี่สาวบัวกะสิบ่ได้หดหลายพี่น้อง เพราะว่าต้นเขายังน้อยเนาะ เขาก็ยังบ่ทันได้ดูดสารอาหารหรือว่าดูดน้ำหลาย เหมือนกับคนเฮานั่นแหละพี่น้อง คนเฮาตอนยังน้อยเนาะ ก็กินแค่นิดเดียวเอง พอใหญ่มาก็กินหลายขึ้นหลายขึ้น นั่นแหละพี่น้อง พืชผักก็คือกันเนาะ สาวบัวสิมีวิธีการสังเกตแบบนี้ เว้าง่ายๆก็คือว่าเฮาต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอเนาะพี่น้อง จั่งสิเฮ็ดให้ผักของเฮามันเติบโตแบบสม่ำเสมอเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับคือกันเด้ เพราะว่าหลายๆคนก็บ่ฮู้ว่าหดน้ำต้องหดส่ำใด สำหรับต้นผักสักประมาณ 20 วันลงมาพี่น้อง อาจสิบ่ต้องหดน้ำหลายเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผักอายุประมาณ 30 วันขึ้นไปเนาะ ผักสลัดนี่คืออายุเขาเต็มที่ก็สิอยู่ที่ประมาณ 45 วันเนาะพี่น้อง ก็ช่วงระยะประมาณสัก 30 วันขึ้นไปนี่คือเฮาต้องเริ่มหดน้ำหลายขึ้นเนาะ เพราะว่าเขาสิดูดน้ำหลายกว่าเก่าเนาะพี่น้อง อันนี้คือเป็นผักอายุประมาณได้เกือบ 40 มื้อแล้วพี่น้อง ช่วงนี้อากาศดีพี่น้อง ผักกะอวบแหน่จักหน่อยเนาะ นี่แหละพี่น้อง วิธีการที่สิเฮ็ดให้ผักบ่ขมก็คือเวลาผักเฮาใหญ่เนาะ ก็หดน้ำให้หลายขึ้นกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพียงพอต่อความต้องการของเขาหั้นแหละพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาหดน้ำบ่เพียงพอนี่สิเฮ็ดให้ผักขมพี่น้อง อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยเนาะ เป็นเคล็ดลับเลย แต่ว่าบ่ลับดอกพี่น้องเนาะ สาวบัวก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะ กิจวัตรประจำวันของสาวบัวก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาเนาะ งานแรกที่สาวบัวต้องเฮ็ดก็คือต้องหดน้ำผักเนาะ สำหรับการหดน้ำผักนี่ของสาวบัวนี่ สาวบัวสิหดมื้อหนึ่งสามเทื่อพี่น้อง ปกติน่ะก็สิเคยเห็นแต่หดน้ำมื้อละสองเทื่อเนาะ แต่สำหรับของสาวบัวนี่ สาวบัวหดมื้อหนึ่งสามเทื่อเนาะ เป็นหยังจั่งหดน้ำมื้อหนึ่งสามเทื่อ เพราะว่าสาวบัวสังเกตเบิ่งต้นผักเนาะ เวลาสมมติว่าเฮาหดน้ำยามมื้อเช้าเนาะ พอถึงประมาณช่วง 10 โมง 11 โมงเนาะ ผักมันสิเริ่มสลดพี่น้อง ผักมันสิเริ่มสลด แล้วก็เหี่ยวๆ ยุบๆ เนาะ หรือว่าบางมื้อที่แดดแฮงๆ เนาะพี่น้อง ผักนี่ยุบปานอันผักลวกเลยเนาะ เพราะฉะนั้นสาวบัวก็เลยมีวิธีการแก้ไขก็คือหดน้ำเสริมช่วงตอนเที่ยงๆ เนาะ แล้วก็หลังจากที่เฮาหดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่สาวบัวเห็นได้ก็คือจากผักที่เหี่ยวยุบสลดเนาะ กลับคืนมาฟื้นแล้วก็สดชื่นเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้สาวบัวเดาได้ว่า ถ้าสมมติว่าผักมันมีการเจริญเติบโตอยู่ทั้งมื้อเนาะ มันสิเฮ็ดให้ผักของเฮาต้นใหญ่เนาะ การเจริญเติบโตได้ทั้งมื้อก็คือผักบ่มีการเหี่ยว บ่มีการยุบเนาะ เว้าง่ายๆ ก็คือว่าเขาสิบ่ชะงักการเติบโตเนาะ ถ้าเขามีเวลาขยายโตได้ตลอดทั้งวันเนาะพี่น้อง นี่ล่ะก็คือวิธีการก็คือเฮาเฮ็ดให้เขาสดชื่นอยู่ตลอดทั้งวันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เปรียบเทียบใส่คนเฮาคือกันล่ะพี่น้อง คนเฮาเนาะ ถ้าสมมติว่ามื้อหนึ่งเนาะ เฮาช่วงเช้าเฮาก็ปกติอยู่ แต่ว่าพอช่วงเที่ยงอากาศเริ่มร้อนเนาะ เฮาก็สิเริ่มอิดโรยเนาะ ก็สิบ่สามารถทำงานต่อได้ พืชผักก็สิบ่แตกต่างกับคนเฮาเนาะ อันนี้สาวบัวแค่จินตนาการเนาะพี่น้อง คิดว่ามันน่าสิเป็นแบบนั้นเนาะ แล้วก็เห็นผลชัดเจนเลยเนาะพี่น้อง ผักที่หดน้ำตอนเที่ยงกับบ่หดน้ำตอนเที่ยงเนาะ ก็คือผักที่หดน้ำตอนเที่ยงนี่คือมันสิสดชื่นอยู่ตลอดทั้งวัน แล้วก็ต้นสิสม่ำเสมอสมบูรณ์เนาะ อันนี้คือสาวบัวทดลอง อย่างที่สาวบัวเว้าหั้นแหละพี่น้อง สาวบัวเป็นคนมักทดลองเนาะ อิหยังที่คิดว่ามันน่าสิเป็นไปได้ สาวบัวก็ทดลอง บ่ได้ผลสาวบัวก็เลิกเฮ็ดเนาะ ถ้ามันได้ผลสาวบัวก็เฮ็ดต่อ แล้วก็มาบอกต่อให้พี่ให้น้องหลายๆ คนลองเอาไปนำใช้ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็คืออย่างที่สาวบัวเว้าในต้นคลิปเนาะว่าผักสลัดนี่เป็นพืชผักที่มักแสงแดดแต่บ่มักความร้อนสูงเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็คือช่วงเที่ยงเนาะเป็นช่วงที่อากาศร้อน อุณหภูมิก็สิสูงเนาะ ผักมันก็สิเหี่ยวสิยุบเนาะพี่น้อง สาวบัวก็เลยต้องได้รดน้ำเสริมตอนเที่ยงเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเพิ่นก็ว่า รดน้ำตอนเที่ยงผักสิตาย แต่จริงๆ แล้วบ่แม่นพี่น้อง บ่เชื่อลองเบิ่งเนาะ บ่เชื่อลองเบิ่งว่ามันสิแม่นบ่ คือจั่งสาวบัวเว้าเนาะ แต่สำหรับสาวบัวนี่ สาวบัวฮู้แล้วเนาะ แต่ว่าพี่น้องอาจสิบ่เชื่อหั้นแหละ แต่ว่าอยากให้พี่น้องลองเบิ่งเนาะ รดน้ำผักตอนเที่ยงพี่น้องสิเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยเนาะ ก็คือเห็นความแตกต่างนี่คือความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สาวบัวเฮ็ดและได้ผลแล้วเนาะ จั่งอยากมาบอกต่อให้พี่ให้น้องได้นำไปทดลองเนาะพี่น้อง นี่เนาะ อันนี้เป็นสลัดกรีนโอ๊กพี่น้อง งามบ่ งามบ่ ต้นอวบๆ ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ต้นอวบๆ เนาะ นี่แหละสาวบัวก็พยายามเฮ็ดคลิปที่มันสิมีประโยชน์กับผู้เบิ่งผู้ชมเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าพี่น้องอยากเบิ่งหยัง อยากฮู้หยังเนาะ สาวบัวก็สิพยายามถ่ายทอดในเรื่องราวของการปลูกพืชผักเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดสาวบัวก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ หรือว่าผู้ใดมีความคิดเห็นต่างแนวใดก็มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันเนาะ หรือว่าผู้ใดมีหยังสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาไว้ด้านล่างเนาะ เดี๋ยวสาวบัวสิไปตอบคอมเมนต์ให้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้อาจสิช้าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ด้วยภารกิจและหน้าที่เนาะพี่น้อง ทุกคนมีหน้าที่เนาะ ทุกคนมีหน้าที่เนาะ แต่ว่าหน้าที่ของแต่ละคนอาจสิแตกต่างกันไปเนาะ คืออย่างเช่นของสาวบัวเนาะ สาวบัวก็มีหน้าที่ในการดูแลพืชผักเนาะ ปลูกผักปลูกหยังไปเนาะ หน้าที่ของแต่ละคนแตกต่างกันไป คือสาวบัวว่าเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง สาวบัวก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อต่อไปสาวบัวสิมาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจั่งคอยติดตามเบิ่งเนาะว่าในมื้อต่อๆ ไปสาวบัวสิเฮ็ดคลิปอิหยังให้พี่ให้น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ต้องขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามสนับสนุนเป็นกำลังใจให้สาวบัวตลอดมาเนาะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่ แล้วก็ขอบคุณทั้งคนที่กำลังสิเข้ามาเนาะ จั่งใดสาวบัวก็ฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้นำแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะ ถ้าบ่อยากพลาดคลิปต่อๆ ไปของสาวบัวเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี